อันนี้ไม่ใช่รีสอร์ทไม่ใช่ที่พักนะฮะเป็นสถานที่ลี้ๆลับๆในการทำผีตะโขนนะฮะ <laughs> สถานที่ลี้ๆลับๆในการทำผีตะโขนน้อยคนที่จะรู้ครับว่าที่นี่คือดงผีตะโขน ของ โคตรเซียนผีนะฮะนี่อันนี้ นี่สะสมมาเยอะนะฮะสะสมมาเยอะผีตะโขนปีนี้ฮะนี่ แล้วก็นี่นะฮะนี่แล้วเราค่อยมานั่งคุยกัน เรื่องรายละเอียดของผีตะโขนแต่ละปีแต่ละปีนะฮะ นี่ ปึ๊บ โอ้ทำเยอะ อันนี้เราคุยอยู่กับช่างติ่งช่างคนดังวาดผีมาหลายปีนะนี่เห็นว่า เห็นบ่นว่าลำบากลำบากใจคือยังไงเนี่ยลำบากใจคือทำให้ลูกใช่ไหม
ทำให้ลูก
เพื่อนลูกเพื่อนหลาน
เพื่อนลูกเพื่อนหลานหลาน
โอ้ ทำให้ปีนี้ก็ลูกๆหลานๆก็เยอะนะเด็กม.ต้นเนี่ยเพิ่งอยากจะเล่นครั้งแรกก็ดีเนาะ
ใช่ครับใช่
โอ้ก็ต้องทุ่มทุกอย่างแล้วเขายังไงเขาสี <laughs> อะไรยังไง
ยังขาดสีอุปกรณ์โอ้หลายหลายอย่าง
อ๋ออืม
เราต้องเจียดเงินค่าไปโรงเรียนมาซื้ออุปกรณ์การทำผีตะโขนให้เด็กๆนะฮะ
เด็กๆนะ โอ้
ไม่มีส่วนในราชการส่วนไหนช่วยเขาเลยครับ
คือ เขาอยากจะเล่น อยากจะเล่นจริงๆแต่ก็คือไม่รู้จะพึ่งใครไม่รู้จะคุยกับใครเห็น ช่างติ่งมีฝีมือก็พ่อพ่อช่วยหน่อย
ใช่ใช่
มาอย่างนี้ <laughs> มากันเยอะๆเริ่มเหนื่อยใช่ไหม
ไปงานละ
<laughs> โอ้ ทุกวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยวาดให้เด็กๆลูกๆหลานๆ ปีนี้ก็เล่นใช่ไหม
เล่นครับ
โอ้นี่นะลูกๆหลานๆมาเฝ้ารอหน้าผีตะโขนที่จะเล่นปีนี้นะเยอะมาก ก็ภาระทุกอย่างก็ตกไปที่ช่างติ่งนะ เห <laughs> นื่อยแล้วตอนนี้ผีตะโขนทั้งวาดทั้ง งานหลักแล้วก็ ต้องมาหาเจียด หาสีหาอะไรให้เด็กๆวาด ชุดเด็กๆเขาหากันเองได้อยู่เนาะแต่หน้ากากเนี่ยลำบาก
หากันได้อยู่
มันต้นทุนหน้ากากมันสูง แล้วถ้าจะมีใครสนใจ สนับสนุน สีอะไรก็ช่างติ่งก็รับไหม
รับครับรับรับช่วงนี้ยังขาดแคลนกันเยอะ
รับ <laughs> อืม
ไม่
ช่วยๆกัน
อยากได้สปอนเซอร์อยู่
อืม ปีนี้เงียบเหงาเนาะ
เหงาเงียบมากเลยครับ
อืม แล้วใครจะสั่งไปงานฝีมือของช่างติ่งส่งได้ที่เบอร์ไหนช่างติ่งบอกเบอร์เลย
0833365391นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างติดต่อช่างติ่งโดยตรงนะครับ
ครับผม นะ
ก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดสามแยก กำนันสำแดงใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละฮะก็คือเป็นหน้าร้านของช่างติ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นสถานที่ลี้ๆลับๆในการทำผีตะโขนเพื่อจะมีสมาธิ มันวาดไม่ได้จริงๆที่ไหนคนพลุกพล่านคนเยอะๆมันวุ่นวายฮะ
วุ่นวาย
ต้องหาที่สงบสงบวาด นะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแฟนเพจครับสวัสดีครับ